ขอโทษ
โอ้โห ไอ้มาร์คดูไว้
มาร์คไม่เห็นทำบ้างเลย
มาร์คดูไว้เพื่อน เออ
จะค่อยขยับเข้ามาครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทีผมทีคนละแต้มอย่างนี้เนี่ยสีดำอีเกิลชนะสบายเลยนะครับช่องว่างมันเยอะฮะ
นี่แน่ นี่แน่
ไฟไม่ดีครับเดี๋ยวคุณทีมไหนเนี่ยคุณสีอะไรเนี่ย เมื่อกี้ไฟไม่ดีครับไฟไม่ดีครับไฟแยงตานักกีฬา
พี่เต้เก่งมาก
เจ
ครับ
ไม่ได้แต้มแต่คนจำเจไม่เป็นไร
โอ้ยอดเยี่ยมครับ
เนี่ยพอมาร์คตีลงคนไม่จำนะ แต่เจตีวืดปุ๊บโอ้
คนเฮคนเฮ
ลั่นทวิต
อ้าว
โอ้
รับกันครับ ขึ้น19แล้วนะครับอีกแค่2แต้มเท่านั้นเองครับ
ลูกนี้เกิดการเกรงใจกันขึ้นมานะครับตอนนี้
หนึ่งหนึ่งแล้ว
พี่ซี
เฮ้ยเดี๋ยว